รัฐมนตรีเฮ้งส่งคณะที่ปรึกษาควงรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ และให้กำลังใจผู้ประกันตนมาตรา 40 ซอยชุมชนพหลโยธิน 45 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนโควิด-19 เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2565 นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายให้ดร.จำลองช่วยรอด คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม และคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ร่วมลงพื้นที่ให้กำลังใจ มอบข้าวสาร เครื่องอุปโภคบริโภค แก่ผู้ประกันตนมาตรา 40 และประชาชนในชุมชนพหลโยธิน 45 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากโควิด-19 พร้อมมอบของเยี่ยมผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพจำนวน 2 ราย
กระทรวงแรงงานนะครับภายใต้การกำกับดูแลนะครับของรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับผู้ทุพพลภาพ เราต้องมาดูแลเขาว่าหลังจากที่เรารักษาเขาแล้วปัจจุบันเนี่ยเขามีความเป็นอยู่อย่างไรเขามีความเดือดร้อนอย่างไรเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆของประกันสังคมอย่างถูกต้องหรือไม่ประกันสังคมเองก็มีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพกระทรวงแรงงานก็ยังไม่หมดหน้าที่นะครับกระทรวงแรงงานก็อาจจะต้องดูเรื่องงานกองทุนคนพิการต่างๆที่ดึงเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือให้เขาทำงานสามารถดำรงชีพอยู่ได้
พร้อมกันนี้ได้มีโอกาสเยี่ยมผู้ป่วยทุพพลภาพ เพื่อมอบสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนทุพพลภาพจำนวน 2 รายดังนี้ รายแรกนายพันธการมุกวัดอายุ 39 ปี ซึ่งเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ทุพพลภาพเจ็บป่วยจากโรคเส้นเลือดสมองตีบ เป็นผู้ทุพพลภาพเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2564 ปัจจุบันได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ 5,499 บาทตลอดชีพ รับเงินบำเหน็จชราภาพพร้อมดอกผลไปแล้ว 95,503 บาท 98 สตางค์ ได้รับเงินทุพพลภาพรายเดือนถึงปัจจุบันไปแล้วจำนวน 82,485 บาท รายที่ 2 นายกิติศักดิ์สุขสวัสดิ์อายุ 59 ปี เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ซึ่งทุพพลภาพเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวาน โรคไต และความดันโลหิตสูง ทำให้ตาทั้งสองข้างมองไม่เห็น ได้รับสิทธิ์เป็นผู้ทุพพลภาพตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2563 ปัจจุบันได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ 2,400 บาท รับเงินบำเหน็จชราภาพพร้อมดอกผลไปแล้ว 141,884 บาท 76 สตางค์ ทั้งนี้ได้รับเงินทุพพลภาพรายเดือนถึงปัจจุบันไปแล้วจำนวน 57,600 บาท
เราไปยื่นชดเชยรายได้ครับ เป็นคนทุพภาพหรือคนพิการเนี่ยผมได้เดือนละ5,400ครับ แล้วก็ได้สิทธิการรักษา เป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับ ว่าใช้ที่รักษาได้ทุกโรงพยาบาลครับ รักษาฟรี ผมต้องขอขอบคุณประกันสังคมครับที่คอยดูแลผมตลอดเวลา รัฐมนตรีสุภาพคงจิตด้วยนะครับ ที่นำของมาช่วยเหลือผมวันนี้ด้วยครับ
เส้นเลือดฝอยที่สมองปริแตก ต่อมาก็เป็นเส้นเลือดอุดตันที่ก้านสมอง ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เลยได้รับการพิจารณาเป็นผู้ทุพพลภาพจากประกันสังคมครับ ทดแทนการขาดรายได้เดือนละ 2,400 ขอบคุณท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น ทำให้ผมได้หายดีขึ้นจากอาการเจ็บป่วยครั้งนี้ครับ
กระทรวงแรงงานพร้อมรับทราบปัญหาและเข้าถึงความเดือดร้อนผู้อยู่อาศัยในชุมชนพหลโยธิน 45 และร่วมเป็นกำลังใจพร้อมมอบสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมเพื่อสร้างหลักประกันความมั่นคงในการดำเนินชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ประกันตนอย่างดีที่สุด